สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura ในเกม Sakura เนี่ยมีหลายอย่างที่สามารถรีเซ็ตตัวเองกลับมาได้ ก็เลยจะมาลองดูกับระฆังที่โบสถ์ค่ะ ดูสิ มือบอนสุดๆ ทำลายข้าวของของเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยระฆังก็ได้สู่ขิตไปแล้ว นี่เลย วาร์ปมาที่ไกลๆ แล้วเราก็จะเลื่อนเวลาไปอีกวันหนึ่งค่ะ เอ๊ะ ไม่มี แสดงว่าระฆังมันไม่รีเซ็ตตัวเองกลับมาค่ะ น้องระฆังก็ยังนอนเอ้งเม้งอยู่ในน้ำขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย